คนไม่มีหิริ กล้าเพียงดังกา มีปกติกำจัดคุณของคนอื่น แล่นไปเอาหน้า คะนองกายวาจา เป็นผู้เศร้าหมอง ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนคนมีหิริ แสวงหากรรมอันสะอาดอยู่เป็นนิจ ไม่หดหู่ ไม่คะนองกายวาจา เลี้ยงชีพด้วยปัจจัยที่บริสุทธิ์ เห็นอาชีวะหมดจดว่าเป็นสาระ ย่อมเป็นอยู่ยาก ความไม่มีหิรินั้น คือไม่มีความละอายต่อบาปทุจริต ไม่เกรงกลัวต่อบาปทุจริต กลับเห็นบาปทุจริตเป็นสิ่งพึงทำเพื่อการครองชีพ ข้อว่ากล้าเพียงดังกานั้น คือกล้าลักขโมย ฉ้อฉล ด้วยเล่ห์กลต่างๆ อุปมาเหมือนกา ทำเป็นไม่สนใจในเนื้อหรือปลาที่ชาวบ้านตากไว้ นั่งเฉยอยู่ แต่พอเจ้าของเผลอก็โฉบลงโดยพลัน จับเอาก้อนเนื้อหรือชิ้นปลาเต็มปาก แล้วบินไป ฉันใด คนกล้าเพียงดังกาก็ฉันนั้น อาจทำทีเป็นไม่สนใจต่อเงินทองบางอย่าง ในเมื่อไม่มีโอกาส แต่พอมีโอกาสทุจริต เมื่อใดก็ทำทุจริตทันที ข้อว่า มีปกติกำจัดคุณของคนอื่นนั้น คือเมื่อได้ฟังใครคนหนึ่งสรรเสริญคุณของผู้อื่น เขารีบพูดทันทีว่า ก็เราไม่มีคุณเช่นนั้นหรือ คุณอย่างนั้นของเราก็มี และมีมากกว่าของคนโน้นซะอีก ดังนี้เป็นต้น รวมความว่า เป็นผู้มีปกติริษยา และยกตนข่มผู้อื่น โอ้อวด และมายา ข้อว่าแล่นไปเอาหน้า ความว่าเป็นผู้ชอบทำให้คนทั้งหลายเข้าใจว่า งานใดที่สำเร็จลงก็เพราะตน แม้งานที่คนอื่นทำแท้ๆ ก็โฆษณาว่าตนเป็นผู้ทำ หรือเป็นต้นเหตุให้ทำ เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ต่อเมื่อมีคนเห็น มีคนคอยยกย่องสรรเสริญ ได้หน้าได้ตา ข้อว่าคะนองกายวาจานั้น คือขาดความสงบเสงี่ยมเจียมตน ขาดความสังวร ทางใดเป็นทางได้ลาภสักการะชื่อเสียงแล้ว เขาทำได้ทุกอย่าง แม้ต้องทำลายคนอื่นผู้สุจริต เขาก็ทำ การดำเนินชีวิตตามศีลธรรมนั้น ไม่มีความหมายสำหรับคนเช่นนี้ ข้อว่าผู้เศร้าหมอง คือมีชีวิตอยู่ด้วยกรรมอันเศร้าหมอง ได้แก่ทุจริตกรรม อเนสนากรรม คือการแสวงหาปัจจัยในทางอันไม่สมควร บุคคลไม่ว่าบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ซึ่งมีลักษณะดังกล่าวมา พระศาสดาตรัสว่า เป็นอยู่ง่าย ส่วนบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ผู้มีลักษณะตรงกันข้าม คือมีหิริ มีความซื่อตรงไม่กล้าทำทุจริต มีปกติยกย่องคุณของคนอื่น ไม่เอาหน้า ไม่คะนองกายวาจา เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมสะอาด คือสุจริต เป็นอยู่ยาก คนสุจริตจริงๆซื่อตรงจริงๆในการประกอบอาชีพนั้น ร่ำรวยยาก แต่พวกทุจริตคดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวง ร่ำรวยง่ายและเร็ว คนสุจริตบางคนทนอยู่ยาก คืออยู่อย่างยากจนไปตลอดชีวิต ส่วนคนทุจริต ถ้าได้จังหวะเหมาะเพียง 2-3 ปีก็รวย แต่อย่าลืมว่ากฎแห่งกรรม กฎแห่งโทษและรางวัล มันไม่ได้หยุดลงเพียงเท่าที่เราเห็น มันจะต้องสืบต่อไปในภายหน้า ในโลกหน้าอีกด้วย คนที่โกงเข้ามารวยแล้วล่มจมภายหลังก็มี และน่าเป็นห่วงชาติหน้าเป็นอย่างยิ่ง คนประกอบอาชีพสุจริต แม้จะไม่รวยเร็วหรือมากอย่างคนทุจริต แต่ก็พอยังชีพอยู่ได้ และสบายใจ ไม่ต้องนอนสะดุ้ง ไม่ต้องหวั่นภัยทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ระยะเวลาของชาติหน้า ยาวกว่าชาตินี้มาก เพราะฉะนั้นผู้มีสายตาไกล จึงน่าจะเลือกสุขในชาติหน้ามากกว่า คนเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพียงระยะเวลาอันสั้น 60 ปีหรือ100 ปี แต่ชีวิตในนรกหรือในสวรรค์ เขาอยู่กันเป็นพันปีหมื่นปี ชีวิตของมนุษย์ในโลกมนุษย์ ถึงจะร่ำรวยอย่างไร ก็เจืออยู่ด้วยทุกข์มากกว่าสุข บางคนยิ่งรวยมากก็ยิ่งทุกข์มาก ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนั้น ไม่ได้หมายความว่า คนดำเนินตามนั้นแล้วจะต้องรวยทุกคน แต่หมายความว่า ผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติเช่นนั้น ย่อมจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบัน รวมความว่า ถ้าจะมีคนถามว่า ควรจะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างไร ก็ทรงตอบว่า ควรมีความขยันหมั่นเพียรในการหาทรัพย์ ในการรักษาทรัพย์ รู้จักคบคนดีเป็นมิตร และรู้จักใช้ทรัพย์ให้เหมาะสมแก่ฐานะของตน เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรชื่อ จุลสารี มีเรื่องย่อดังนี้ ความว่าวันหนึ่ง พระจุลสารี ทำเวชกรรมได้โภชนะอันประณีตมาแล้ว ได้พบพระสารีบุตรในระหว่างทาง จึงเรียนท่านว่า ท่านขอรับ กระผมทำเวชกรรมได้โภชนะนี้มาแล้ว ท่านจะไม่ได้โภชนะอันประณีตเช่นนี้ในที่อื่น ขอท่านจงรับโภชนะนี้ไว้ ผมจะทำเวชกรรมนำอาหารอย่างนี้มาถวายท่านเนืองนิด พระเถระฟังคำของพระจุลสารีแล้วเฉยเสีย หลีกไป ภิกษุทั้งหลายกลับมาสู่วิหาร แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาบุคคลผู้ไม่มีความละอาย ผู้คะนองเป็นเช่นกับกา ตั้งอยู่ในอเนสนา21อย่าง คือการแสวงหาอันไม่สมควร ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะ ย่อมเป็นอยู่ยาก ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกขึ้นกล่าวแล้วในเบื้องต้นว่า คนไม่มีหิริ กล้าเพียงดังกา มีปกติกำจัดคุณของคนอื่น แล่นไปเอาหน้า คะนองกายวาจา เป็นผู้เศร้าหมอง ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนคนมีหิริ แสวงหากรรมอันสะอาดอยู่เป็นนิจ ไม่หดหู่ ไม่คะนองกายวาจา เลี้ยงชีพด้วยปัจจัยที่บริสุทธิ์ เห็นอาชีวะหมดจดว่าเป็นสาระ ย่อมเป็นอยู่ยาก